สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่วง How to Dan อีกเช่นเคยนะครับ เป็นการเล่นโกออนไลน์เนาะในเว็บไซต์ Tygem นะครับ <coughs> โอเค มาหาห้องกันเลย โอ้
You have a game request.
เย่ผมได้เล่นแล้ว
The game is started.
โอเค เข้ามาสู่เกมกันแล้วครับ โอเคนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้วเชียว มีแต่คนกด เอ่อ ไม่เล่นกับผมนะ <laughs> เออรอบนี้ได้หมากดำนะครับ อืม <coughs> โหรอนานมากห้องเมื่อกี้นานสุดๆ <coughs> โอเค ผมเข้ามุมเลย ตามตัวสกิจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ขาวตีด้านนี้เหรอครับ อืม ด้านนี้มันด้านนี้มันแข็งแรงครับ มันไม่ค่อยใหญ่นะ ผมเตะเลย แล้วผมก็ถอยของบ้านเลย ใช่ไหมอืม ใช่ไหมเขามายืนตรงนี้ บ้านเขาก็เปิดอยู่ ผมก็ไปมุดอีกมุม ใช่ไหม เนี่ย ผมเดินนี่ก็ได้ เออ เดินเข้ามุมก็ยังได้เลย แต่ว่าเดินจากด้านนอกดีกว่าเนาะ มีโอกาสทำลายพื้นที่ได้ไงบอกเมนนี้ก็ใหญ่นะวันหลังเขา <coughs> โอเคเขาเตะตั้งขึ้นครับ ตามโจสกิเลย อืม โอเคเราเดินตามโจสกิก่อนแล้วกัน เนาะ อันนี้ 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 หนีบได้ไหม หนีบแล้วเปลี่ยนแปลงโจสกิได้ไหม อืมหนีบเลยแล้วกันนะ <coughs> โอ้ เมนนี้เหรอครับ แล้วก็ตัดเหรอ อืม ไม่ตัด ไม่ตัดผม ผมต่อออกผมก็คุ้มแล้วนะเขาต่อลงผมต่อลงด้วยนะครับ ใหญ่นะเป็นนี้ใหญ่นะ เป็นเกมนะครับ อืม โอ้ เมนนี้เหรอครับ เมนนี้ผม ผมต่อลงเนาะ <coughs> แล้วเขาก็ต้อง ตั้งขึ้นใช่ไหมแล้วผมก็ตามโจมตี อ่ะทีนี้เม็ดไหนดีตามโจมตี ถ้าเดินเม็ดนี้เลยก็จะเป็นการตัดของเขา ชุบชุบเขาตัดลงมาตรงนี้แต่ถ้าผมเดินเดินนี้ดีกว่านะเดี๋ยวออกไปอันนี้ในห้องในมุมผมรอดแล้วนะครับ <coughs> อ๋อ เขากระแทกตรงนี้เหรอ มีปัญหาหรือเปล่า ผมแทรกลงไปได้ไหมผมแทรกเลย แทรกเขาแล้วเขาพยายามจะเดินนี่ผมมาตลีผมก็ตัดสองกลุ่มออกจากกันให้เขาอึดอัดภายในเนาะ อืมถ้าเขาตะลีลง เขาเดินนี่ผมก็กลับบ้านอย่างนี้อืมผมแทรกลงไปเลย ไม่ได้เล่นตั้ง หลายวันนะครับ <laughs> อยากเล่น <laughs> อืม ก็พยายามจะลงคลิปสัก สัปดาห์ละหนึ่งถึงสองคลิปเนาะสำหรับคลิปไอ้ How to Dan เนี่ย หนึ่งก็คือผมเองได้ฝึกซ้อมด้วยนะสองก็คือผู้ชมได้ดูด้วย อืม นี่ผมก็จะปิดเมนูเลยครับ เขาก็แทรกเมนูนี้ ต้องรับไหมต้องรับได้แต่ว่ามันก็จะไม่แข็งแรง แต่มันก็ช้าเนาะผมมาล้อมเมนูนี้ดีกว่านี่ใจนะ เออ ผมล้อมก่อนนะกดดัน อืมปิดไปก่อน น่าจะเซนเต้นะยังไงก็เซนเต้นะนี่กดดันนะ อืมเขาต้องทำห้องรอดนะ แล้วผมก็เดินเม็ดนี้อีกทีนึงบีบให้เขา เอ่อรอดเนาะ ถ้าเดินเม็ดนี้อัตลิมาเชื่อม ผมไม่ใจร้าย <laughs> ผมเดินแค่นี้พอเนาะ <laughs> แค่นี้พอครับรอรูปร่างสวยแล้วเราก็โจมตีมันนี้ ในท่านี้ อืม ใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ นี่รอดก็ไม่กี่แต้มโจมตีเม็ดนี้ต่อให้กลุ่มนี้พยายามหนีออกมาผมก็ หนีตามออกมาด้วยเนาะแล้วพื้นที่ตรงนี้เขาก็ไม่เกิดนะครับ คือเขาเล่น เล่นโอเหมือนคือกึ่ง overplay อะ เม็ดนี้ขู่ตัดมัน ไม่ได้ทำอะไรผมได้นะเพราะว่า เออ เพราะว่ามันไม่มีปัญหาอันนี้ผมอัตลียังไงลงผมก็อันนี้เนาะ ยกเว้นเขาจะเดินเมนี้ผมเดินเมนี้ เพราะอัตลีสวนเหรออืมได้ไหม ผมว่าถ้าเขาเดินนี่ผมกินเพราะอัตลีสวนผมเดินนี่ เออเขาพยายามจะเบียดเบียดออกมาเนาะ อืม ผมตัดไปเลย เพราะตะลิ นี้เขาตะลิ มันจะวุ่นวายไหมเนี่ยผม รับก่อนแล้วก็ แล้วก็แข็งแรงตรงนี้แล้วทำลายตรงนี้ดีไหมผมไม่อยากวุ่นวายอ่ะ ผมรับก่อนแล้วกัน อืมเม็ดไหนดีล่ะทีนี้คำถามเชื่อมแล้วกัน อืม รับนี่ผมก็รับนี่อีกทีนึง ใช่ไหม ให้รูปผมแข็งแรงถ้าเขาตัดผมก็มีทางอื่น ในมุมมีปัญหาไหมเนี่ย อืม นี้ผมต้องเดิน เชื่อมเนาะอืม เขาก็หนีออกมาทีนี้ผมให้รอดอยู่แล้วนะผมก็ไม่ได้กะค่ายแล้วเอ๊ะอย่างนี้เขามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะเขาต้องเล่นโครอดปะแบบนี้ใช่ไหม ผมตอนนี้ถ้าเขาเชื่อมนี้จบละต้องเล่นโคเนาะ เล่นโคผมก็จะได้ล้อมอีกทีหนึ่ง โคเขาก็มีนี่ใช่ไหม แต่ผมกินอ่าเขารอดกลุ่มนั้นผมกินกลุ่มนี้โอเคแลกกันได้ไหม อืม อ้าว นี้เขาก็ไม่รอดปะ นี่เขาตายปะตัดนี่ผมก็กระโดดนี่ ใช่ไหม เขาจะมาเดินนี่หรอผมรัดลมแล้ว ผมลมเยอะกว่านะ อืม ผมเชื่อมด้วย <laughs> อืม ผมเชื่อมผมเชื่อมพอ เหมือนเขาพยายามจะบุกเกินไปเนาะ อ๋ออันนี้ผมแข็งแรงผมดันขึ้นเลยนะ <coughs> จริงๆผมโจมตีจากเม็ดนี้ได้เนาะ นี่ผมตัด ยังไม่รอดนะผมกดดันให้เขาหนีออกมาเพื่อให้เขาทำลายตัวเองนะ <coughs> อืม ขู่ ไวไปปะเนี่ยผมเดินอืม อืม อันนี้ผมไม่อยากให้เขากลับบ้านง่ายๆนะ กดดันเขาไปก่อน กดดัน ให้เขาพากลุ่มผมเนี่ยไปทำลายตรงนี้เองนะ ผมไม่รับเนาะ เดินลงนี้ผมเดินนี่ได้นะก็ไม่มีปัญหาเนาะกลุ่มนี้ เบียดนี่เบียดนี่ก็เป็นเจ้าแจ๊ะนิดหน่อย ใช่ปะ <laughs> อืม เม็ดหนึ่งก็อาจจะไม่สำคัญนะ ผม เดินอย่างดีเนี่ย ตรงนี้แล้วกันสักนิดหนึ่ง ลมนี้เพิ่มหน่อยเนาะ ใช่ไหมเนื้อตะวิไม่ใช่ไม่ใช่เซนเต้แต่เขาก็ ไม่ได้เออเหมือนจะได้ห้องนึงใช่ไหมยกเว้นว่าผมจะเชื่อมในนี้ แต่เขาถ้าเขาจับกิน อ๋อเขาต่อขึ้นเนาะ ต่อขึ้นผมอาจจะเดิน แบบนี้ปะ หรือว่าตามจุดตีต่อ เพื่อล้อมกลุ่มนี้ให้มันดีขึ้น ตรงนี้อ่ะ กดอีกเม็ดแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ ตรงนี้มันแข็งแรงมากนะแต่ก็มีแผลตัดตรงนี้นะต้องระวังกันนะเนี่ยเดี๋ยว ถ้ากลุ่มนี้เขามาเยอะๆกว่านี้อาจจะไม่ดีนะต้อง ต้อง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 มีเม็ดสกัดเม็ดนึง อืม งั้น ผมเดินเลยแล้วกันเพราะว่า มันทำลายตรงนี้ด้วยเนาะมันไม่จำเป็นต้องลงไปบุกที่พื้นเขานะครับเพราะว่าเรา เราแต้มเยอะอยู่แล้วนะอุ้ย ซอฟวินโดว์ดัง <coughs> ผมก็เดินนี่ นะทำลายพื้นที่เขา อืมก็เดินนี่ผมลงนี่ผมเชื่อม อืมจริงๆน่าจะต่อจริงๆก็ต่อออกเพราะถ้าเดินนี่มันเดินนี่ มันโดนทำลายไงอืมจริงต้องเชื่อมนะผมเริ่มคิดแล้วเนี่ยความจริง เพราะถ้าเขาเดินนี่ คือถ้าจะกระโดดแบบนี้หมายความว่า เราไม่ได้สนใจแผลตัดตรงนี้ไงเขาอยากจะทิ่มเข้ามาได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราเชื่อมเนี่ยเขาจะทิ่มเข้ามาไม่ได้ ใช่ไหม แค่อย่างเงี้ยเดินเดินนี่ผมเดินนี่แล้วเขาเดินนี่ผมเดินนี่เขาตัดนี่ โอ้ โอ้โอเค เม็ดนี้น่าจะใหญ่นะงั้นผมเดินปากเสือเลยแล้วกัน เดินปากเสือก่อนเนาะ กลับบ้านก่อน <coughs> ก็มีโอกาสโจมตีผมคืนได้ผมมีพวกอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ยังไม่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมเม็ดนี้เหมือนจะโจมตีแต่ว่า เออ ผมมีท่ากลับบ้านไหม เดินออกจากกลุ่มที่อ่อนแอใช่ไหมงั้นผมไม่เดินจากไอ้นั่นเลยผมเดินไม่นี่เลยได้ไหม เดินรอดทางนี้เลยได้ไหม เฮ้ยจริงๆน่าจะแปะบนปะอืมมีคนจากกลุ่มนี้ แต่ผมก็ไม่อยากจะ ไปไล่คิวเขานะไม่รู้คิวได้ป่ะกลุ่มเบลเลอร์เลย ต่อลง รีบรอดรีบรอด อืมแล้วก็ เดินกระโดด มีกูตัด มีกูตัดตรงนี้ไง อืม กูตัดงั้นก็ต้องให้ตัดสิใช่ไหมอืม กระโดดงั้นมันก็ไม่ดีงั้นก็แสดงว่าแปะบนไปแต่แรกน่าจะดีกว่าเนาะ ไม่ work เลยอืม ไม่เป็นไรผิดผิดไปแล้วก็คือผิดนะครับ อืม ตรงนี้มัน เหมือนจะมีปัญหานะแต่ผม พยายามทำอะไรก่อนที่จะเชื่อ อืมนี่มันเชื่อมมา งั้นผม เชื่อมหาเรื่องก่อนดีกว่า เชื่อมทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค งั้นเดินนี้ได้นะ อืม ตรงนี้ถ้าผมอัตลีนี่ยังไม่รอดครับ ตาย ตรงนี้ถ้าผมมีกำแพงเพิ่มขึ้นเนี่ยผมมีแปะเม็ดนี้ คู่เม็ดนี้ อันนี้เขาต้อง เขาเดินนี่ ผมจะตะลีเขาจะตัด ไม่ได้เขาทำไม่ได้เพราะว่ามัน ตะลีเลยตรงนี้นะ เราจะกิน ใช่ไหมพอตัด แล้วก็ แล้วก็มันก็เชื่อมปะ เอ๊ะตรงไหนดีวะ อันนี้ไม่ได้เนอะเพราะเขาตะลีกินมามันก็มีเมนูนะอันนี้ก็เดินได้แต่ผมเมนูนี้ดีกว่า อันนี้วันหลังได้เดินนี้เป็นปากเสียงแต่มันก็โอเคแล้วแหละ จังหวะนี้เขาต้องกลับมารับเม็ดนี้เนาะเม็ดนี้ เม็ดนี้ไม่ไม่ไม่ได้ครับเพราะว่า ผมตั้งขึ้นเม็ดนี้นี่เจ็บมากเลยเพราะว่ากลุ่มนี้ได้รับผลกระทบแล้วกลุ่มนี้ก็ยังไม่รอดด้วย อืม ผมรอดแล้วไงผมรอด ผมรอดได้แล้วไง อืม ใช่ไหม เอาละเอานี้เอาละตรงนี้เริ่มมีปัญหาละ ผมต่อด้วยผมบอกเลยต่อยับ อืม เนี่ยเขาตัดตัดมันตัดมันฆ่าผมไม่ได้ไง ยกเว้นเดินเม็ดนี้เดี๋ยวดูก่อนเดินเม็ดนี้ผมเชื่อม เขา ต่อลง ตอนนี้เขาเชื่อม กินมันก็เป็นสี่เม็ดไงใช่ไหม ได้ปะเดี๋ยวผมทำให้ดูได้ไหม ผมทำให้ดูปะ รีวิว ใช่ไหมคือ คือ เอ่อสมมติดำเดินที่อื่นใช่ไหมแล้วขาวเดินเม็ดนี้ปะ ผมก็เดินนี่ไงขาวเดินไหน ขาวเดินนี่ผมก็กินเลยถ้าขาวต่อลง ผมก็จะเดินนี่เขาเดินนี่ผมก็กินมันก็กลายเป็นสี่เม็ดไงมันก็เป็นห้องที่ เอ่อฆ่าไม่ได้ไงอืม โอเคงั้น งั้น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 ผมโจมตีกลุ่มนี้เลย แต่เชฟนี้เองก็ถ้าได้ปากเสือมันก็ดีเกินไปเนาะ อ๋องั้นโจมตีเชฟนี้ไหมมันมีเทสจิเม็ดนี้อยู่ปะ เทสจิเม็ดนี้อยู่แต่มันมีท่านี้เดินนี้ดีกว่า ทำลายรูปร่างก่อน อืม โอเคสองทีก็พอแล้ว แล้วผมก็ ต่อลง แค่นี้ก็น่าจะตายแล้วมั้งผม ไปเดินกลุ่มนี้ดีกว่า ดูเขา อืมผมก็ต้องพยายาม ทำรอดใช่ไหม ผมก็จะเดินขอเอากลับทีนึงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็มีห้อง แล้วก็ ทีนี้ผมไม่ต้องเดินแล้วไหมเพราะว่าเดินนี่ผมก็ทำงานนี่ได้ งั้นผมต้องป้องกันฝั่งนี้ละ ใช่ไหมโดยการ เชื่อมนี่ไงน่าจะได้เหมือนกัน อืมนี่ผมก็ทำลายห้องเสียบเข้าไปเลยอุ้ยแต่ดีมากลดลงเองแต่ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนแล้วตรงนี้ มีเพื่อนอยู่ตรงนี้เม็ดนึง อืมเขาต้องพยายามไปรอดทางนู้นเนาะ ทีนี้ผมหาเม็ดที่มันรับแล้วมัน แล้วมันแข็งแรงดีกว่านี่นะที่มันรับแล้วมันไม่แข็งแรง เม็ดนี้ก็ได้นะ คือทางรอดเดียวเขาต้องตัดแต่ว่าผมไปนี่ได้ ผมว่าเม็ดนี้ก็เดินได้นะใช่ไหม อืม เม็ดนี้ก็เดินได้ เขาต้องตัดใช่ไหม เดินนี่ผมเดินนี่ไง ยังไงสองเม็ดนี้ก็ตายก่อนเนาะต่อให้ตัดลงมาใช่ไหม ผมก็กิน อันนี้ อันนี้กระแทก ผมเชื่อมแล้วเห็นไหม ต่อมานี่ผมก็เชื่อม ใช่ไหม ตอนนี้ผมตอนนี้นี่ตอนนี้อัตราออกทางนี้ไง ผมไม่ปากเสือ อืมนี่ก็ตอนนี้ผมเป็นปากเสือใช่ไหมปึ๊บปึ๊บใช่ไหม นี่ก็ต้องเชื่อม อืมเชื่อม นี่ตอนนี้ไม่มีอะไรเดินนี่นี่เดินถอยก็ได้ครับ เดินถอยให้แข็งแรงก็ได้นะถ้ากลัวนี่เห็นไหม นี่ผมเล่นดูดันเกินไปป่ะ ผมก็ค่อยๆเดินนะแต่มันมันมันกินก็ต้องกินอ่ะ คือถึงเวลากินก็ต้องกินมันใจอ่อนไม่ได้บางที ผมชอบใจอ่อน <laughs> อืม อันนี้ก็เอ่อกินเลยสิใช่ไหม กินเลยแข็งแรง อืม อ้าวยอมแพ้แล้วครับ โอ้เกมนี้ <coughs> โอเคโอเคมันจบไวไปนิดนึงเดี๋ยวผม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 รีวิวให้นิดนึงแล้วกันเพราะว่ามัน มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ค่อนข้างจบเร็วไปนิดนึงครับ โอเค อ่าโอเคถ้าเม็ดเม็ดนี้ไม่โอเคนะครับเพราะว่า เพราะว่า เอ่อ คือคอนเซ็ปต์หมากล้อมอ่ะเราจะบอกว่าเราจะไม่เดิน ไปใกล้กลุ่ม ที่มันแข็งแรง อืม แล้วก็ คือตัวตัว ว่าไงดีผมจะพูดว่าไงดี เอ่อ สมมติ ขาวไม่เดิน เดี๋ยวนะผมต้องกด preview ใช่ไหมสมมติขาวเดินที่อื่นเนี่ยดำเองก็ไม่ได้อยากเดินเม็ดนี้ครับ ดำอยากเดินเม็ดนี้นี่วันวันหลังวันหลังขาวเดินที่อื่นแล้วดำได้เดินเม็ดเนี้ยโครงสร้างตรงนี้มันใหญ่ไง คือ คือด้านนี้มันเป็น มันมันไม่ใหญ่เท่าด้านด้านนี้ไงครับเขาเดินสองก่อนเนี่ยมันมันใหญ่กว่าไงแล้วค่อยเดินเนี่ยผสานกันมันถึงจะดีแต่ถ้ายังมันยังไม่มีหมากอย่างเงี้ยแล้ว แล้ว แล้วขาวเองเนี่ยขาวควรอ่าถ้าไม่เข้าสามสามก็คือเดินเดินจากด้านนอกเพื่อเพื่อให้ดำกลุ่มเนี้ย มันเชื่อมกันไปหมดอย่างเงี้ยเห็นไหมดำมันก็จะเป็นเส้น ออกไปอย่างเงี้ยครับมันก็ได้พื้นที่น้อยๆเห็นไหม อืมนี่คือคอนเซ็ปต์ครับ โอเค ทีนี้ อ่าเกมจริงเกมจริง เกมจริงใช่ไหมเขามาบุกด้านนี้ก็ไม่ค่อยดีละซึ่งตรงเนี้ยผมแข็งแรงใช่ไหม ผมก็ ผมก็ไม่อยากเอาหมากแข็งแรงไปปักกับหมากแข็งแรงผมก็เลยเตะเขาเลยเลือกเตะเขาให้เขายืนอยู่ในจุดที่ผมแข็งแรงอยู่แล้วซึ่งพอเขาเดินไปเนี่ยมันไม่ได้กระทบอะไรกลุ่มนี้ของผมไงผมก็เลยได้มือไปเดินที่อื่นไหมผมก็ตีจากด้านนี้นะ อ่าจริงๆมีสองทางเลือกจะเข้าสามสามก็ได้เนาะ แต่ผม ตีจากด้านนอกเนี่ยเผื่อว่า เขาสร้างอิทธิพลการกระดานผมจะได้มีเม็ดที่อยู่ด้านนอกบ้างเนาะแล้วลดพื้นที่เขาได้อะไรเงี้ยก็โอเค โจนี้จริงๆเลือกเลือกถอยก่อนก็ได้นะครับ เลือกถอยก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าเลือกโจเซกิถอยใช่ไหม เออเองเพราะว่าเลือกโจนี้มันก็ยังเล่นได้นะ อืมต่อไปก็ต้องบุกอืมแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมอืม โอเคมันก็ก็เล่นพอเล่นได้นะครับอืม งานนี้ก็มีตรงนี้แหละเนาะที่ไม่ค่อยดี ตรงนี้เองสีดำนี่ก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีเนาะจริงๆจริงๆ จริงๆควรที่จะ ควรที่จะ รับจากด้านนี้แหละจริงก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะว่า พอมาเดินด้านนี้มันก็เป็นด้านแข็งแรงตัวเองก็เหมือนเอาเมหมากไปอยู่ด้านแข็งแรงตัวเองจริงๆขาวก็เข้าสามสามไปเลยนะ ขาวก็มุดเข้าสามสามไปเลยจังหวะนี้ จริงๆดำเองเม็ดนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ เอ่องั้นงั้นเม็ดที่ดีอาจจะเป็นเม็ดที่ต้องเตะเนาะแต่คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันคือเตะไปเลยให้เขาตั้งขึ้นยืน แล้ว เขายืนอยู่ตรงจุดที่เราแข็งแรงแล้วแต่ตาต่อไปก็เป็นตาระบุอันนี้ก็บุกทำลายพื้นที่ น่าจะเป็นอย่างนี้นะเม็ดที่ที่ผมคิดว่า คิดว่าถูกนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมแล้วเขาก็มายืนในจุดแข็งแรงแล้วเราก็ อ่าเริ่มทำลายพื้นที่สีขาวอะไรอย่างนี้อืมน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค งั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ